และมีหน่วยงานเพิ่มเติมนะครับเป็นหน่วยงานข้างเคียงนะครับที่ได้เป็นหน่วยสนับสนุนของตำรวจภูธรภาค 5 ประกอบด้วย พลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือผู้ว่าการสืบสวนพลตำรวจตรีมงคลสามภาวผลผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง คุณรังสรรค์มะสุรินทร์เจ้าหน้าที่บริหาร7ส่วนปฏิบัติการรักษาความปลอดภัย และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการร่วมกับกรมศุลจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่กับผมพันตำรวจเอกเป็นเครือผู้ว่าการฝ่ายบริการ คุณเดชาอาชวสมิตกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพลตำรวจตรีทวัชองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มาร่วมด้วยนะครับบัดนี้ในที่ประชุมพร้อมแล้วนะครับจะได้ นำ
วันนี้เป็นการประชุม นะครับเพื่อทำความเข้าใจ ตามนโยบายรักษาการกงสุลใหญ่ประเทศจีนประจำเชียงใหม่ ท่านรองผู้บัญชาการท่านผู้ว่าการ รองผู้ว่าการ
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้ให้เกียรติขึ้นบนเวทีครับ 4. เรียนเชิญพลตำรวจตรีเฉลิมพลจินตรัตน์ ผู้ทรง
来来来，大哥，好好好，来，来来来，啊，大哥呢？啊，姐姐呢？啊，手拉手，可以了，好了，啊，漂亮啊。
เน้นย้ำนะครับให้ทางตรวจคนเข้าเมือง นะครับเพิ่มความเข้มในการ ใช้เทคโนโลยีนะครับในการตรวจลงตา นะครับใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น PBIC นะครับหรือ Face Recognition นะครับที่มีอยู่เนี่ยในการดูบุคคลที่มีหมายจับ บุคคลที่เฝ้าระวังแต่ที่สำคัญก็คือมาตรการทางด้านการข่าวนะครับต้องประสานกับทางสันติบาลและก็ทางตำรวจสากล รวมทั้งสถานทูตทั้งสองประเทศนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนและประเทศคาซัคสถานนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยผมได้ไปพบกับท่านเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยท่านหานจื้อเฉียงนะครับก็ท่านก็มีข้อแนะนำมาในหลาย ๆ เรื่องนะครับแล้วก็คงจะต้องนำมาถ่ายทอดให้กับข้าราชการตำรวจพี่น้องข้าราชการตำรวจเนี่ยเพื่อที่จะเข้าใจตรงกัน และก็สามารถดูแลนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเดินทางมาในประเทศไทยในช่วง 5 เดือนข้างหน้านี้